ฆ่าเชื้อเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบคือเก่าเด้อค่ะเด้อของแซ่บอยู่กับคนมักค่ะ มาค่ะ ผู้ใดกินก็มาค่ะ